5 เคล็ดลับการพูดให้ดูแพง การพูดเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ต้องการพูดแล้วให้ดูดีมีเสน่ห์ จงทำสิ่งต่อไปนี้ 1. ฝึกพูดให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย โดยเฉพาะเรื่องวรรณยุกต์ อักขระและควบกล้ำ วิธีฝึกให้อ่านหนังสือออกเสียงเบาๆ แต่จริงจัง พวกเราติดนิสัยการอ่านหนังสือในใจ จึงทำให้ขาดทักษะในการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ทั้งๆที่ภาษาไทยเป็นภาษาที่ไพเราะมาก คนที่พูดได้ไพเราะสละสลวยฟังเพลินเหมือนฟังดนตรี เป็นเพราะเขาออกเสียงให้ตรงตามหลักของภาษาไทยนั่นเอง ข้อที่ 2 ฝึกการแบ่งวรรคตอนให้ดี พูดให้เป็นจังหวะ อัตราความช้าเร็วของการพูด ไม่มากไปไม่น้อยไป จังหวะการพูดให้สอดคล้องกับจังหวะของลมหายใจของผู้พูด วิธีฝึกกำหนดจังหวะการพูดด้วยการตั้งคำถาม ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร 3. การปรับระดับน้ำเสียงให้สอดคล้องกับเรื่องที่เรากำลังพูด ระดับน้ำเสียงต้องสอดคล้องกับอารมณ์และความรู้สึกในเรื่องที่คุณกำลังพูด คุณต้องการสื่อสารให้ผู้ฟังรู้สึกอย่างไร กำหนดอารมณ์ของคุณให้ชัด เช่นมีแรงบันดาลใจ ฮึกเหิม ลุกขึ้นสู้ กังวลใจ เห็นอกเห็นใจ เศร้า เสียใจ หมดหวัง สะใจ เสียดาย วิธีฝึก การฝึกพูดจาก inner พูดให้เหมือนการร้องเพลง ลีลาให้เหมือนนักแสดง ข้อที่ 4 ฝึกการใช้ภาษากายและลีลาท่าทางให้มีประสิทธิภาพ บุคลิกภาพการพูด การใช้ภาษากายได้ดี จะมีอิทธิพลต่อผู้ฟังมากที่สุด เช่น การใช้สายตา การใช้มือ การเคลื่อนไหวของร่างกาย ท่าทางที่มั่นใจ สามารถสร้างเสน่ห์ดึงดูดและสร้างความเชื่อมั่นได้มากทีเดียว วิธีฝึก ประสานสายตากับผู้ฟังขณะที่พูด แต่ไม่ต้องถึงกับจ้อง ภาษามือใช้ซ้ายขวาพอประมาณ อย่าให้ดูวุ่นวายรบกวนสายตาจนเกินไป 5. พูดเฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังเท่านั้น เรื่องบางเรื่องเป็นความจริง แต่ความจริงนั้นไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรพูด เช่นเพื่อนถูกแฟนทิ้ง ความจริงคือเพื่อนถูกทิ้ง แต่พูดแล้วเกิดประโยชน์ไหม ถ้าไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรพูด วิธีฝึก การพูดที่ดี ผู้พูดต้องมีจิตวิทยาการพูด เรื่องที่เราพูดคู่สนทนาเราอยากฟังหรือไม่ เพราะในมุมของคนฟัง เขาต้องการได้ยินในเรื่องที่เขาชอบ มีประโยชน์และทำให้เขาสบายใจเท่านั้น การพูดไม่ยาก ทุกคนสามารถพูดได้แค่รู้วิธี ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากสโมสรการพูดแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นิติมากุลชร ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากร Professional Trainer